สวัสดีครับ อยู่กับช่องรถดั้มซิ่งดินดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ อันนี้ก็กรอบป้ายทะเบียนมาแล้วนะครับ กำลังใส่อยู่
มันไม่ใช่
เป็นแบบ มีไฟนะครับ เป็นแบบมีไฟ
คันนี้สีเขียวดำเขียวครับ รถไทยนี่พี่ใหม่นะ บ้าน
โด มีงานเดียว
ตาทายพอบอกไฟข้าง ยังอีกข้างหนึ่งไฟมา พอ โอ้ดูถูกจ้ะ เอารัดเลย มันเป็นเจรัตเจรัตปะ
เป็นแบบมีไฟ แต่ใหญ่มาก
ไม่มีไฟ
นี่
ไม่มี ไหน
ไง นี่
ไหน
นี่นี่นี่
ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ อยากกินเลย ยิงข้างในไม่ได้หรอ ยิงใช้ได้ <laughs> อันนี้ดูเองเข้ายังลำบากที่เข้าไปติดเลย เดี๋ยวมันหมุนตาม ต้องเอากุญแจเบอร์12ให้พี่หน่อยปากกา
ตอนนี้ก็ใส่ป้ายทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใส่สปอตไลท์มันจะติดหรือเปล่า ก็จะได้ประมาณนี้ก็สวยอยู่นะ มีอันนี้เป็นแบบมีไฟนะครับ อันนี้ก็ ซื้อมาแต่ใส่ไม่ได้ เสียดายจังเลย ก็ติดกาวแล้วด้วยนะครับ นี่นะ แกะเรียบร้อย ซื้อมาแต่ใส่ไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละ เหลือหนวดกุ้งแล้วก็เป็นตรงนี้ครับ อันที่ซื้อมามันใส่ไม่ได้ มันไม่ตรงรุ่น แล้วก็เหลือไฟครับ ผมพับดู เหลือไฟตรงนี้ แต่ผมว่า
สายเลย
มันต่ำแบบ มันจะมองเห็นไหมแค่นั้นแหละ
เห็น
ไฟ
เห็นเห็น
มันจะมองเห็นหรอ
เห็น
ไม่ใช่ต้องถอดเหมือนเจ้ายักษ์หรอ
ถอดอะไร
ถอดเนี่ย ถ้ามองไม่เห็นล่ะ
ไอ้ยักษ์ก็ไม่ได้ถอดสิใส่ไปคืนแล้วเลย
เห็น อันนี้ก็ป้ายทะเบียนนะครับ มีไฟนะ
มีกี่สีอ่ะ
มีน่าจะ3สี
เดี๋ยวให้ช่างต่อให้ สายไฟ
เห็นแบบน้ำเงินส้มหรือเปล่า น้ำเงินส้มขาว
น้ำเงินส้มขาว อันนี้ชอบไหมอันนี้ อันนี้ชอบไหม
ชอบแล้วชอบตรงกันชน
ชน ผ้ามาเช็ดหน่อยไหม
กระจกนับดูแล้วประมาณ50 56
ถึง
ถึ
เหรอ
ง พอนับดูดีๆเหรอ56
อันนี้ อันนี้นะ
ใช่รวมหมดเลย
ไม่รวมอันนี้
ทางนู้นด้วย
ไม่รวมอันนี้
ประมาณ
เอาแต่นี้
50กว่า
50 กว่า ถ้ารวมมันใหญ่ก็50
ตรงนี้ก็เป็นไททีนะครับ ดาบไทที
ตามรอยพ่อ ไม่ได้ก็ให้เช็ด
ทำไมไม่ตัดให้มันเท่ากัน เสร็จยังอ่ะ เฮ้ย จะลอง
เยอะ
ตัดอีกต่ออีกท่อนนึงก็จบแล้ว
ไปดูฝั่งโน้นไปดูฝั่งโน้น
สตาร์ทแล้วนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปลายนะครับ ก็เสียงจะประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูตอนใส่ปลาย ว่าจะเสียงจะเพราะไหม อันนี้คือยังไม่ได้ใส่นะครับ พอใส่คอกไปปุ๊บ สูงเลย ทำไมมันมีสามอัน คอกอย่างสูงเลย เดี๋ยวพามาดูไฟท้ายดาวนะครับ อันนี้ไฟถอยหรือเปล่า ใส่3ดวงสว่างจ้าแน่นอน อันนี้ก็เป็นป้ายทะเบียนหลังนะครับ ก็ประมาณนี้ สวยนะผมว่า แต่คอกนี่แหละ สูง ไม่ใช่สูงหรอกคอก ใหญ่3ชั้นเลย น่าจะหนักนะ ยังไงก็หนัก เนี่ย อันนี้คันเดก้าคันนี้ก็2ชั้น อันนี้3ชั้น ก็จะประมาณนี้นะครับ รอท่อ ผมไม่รู้นะว่าท่อจะเป็นแบบไหน ต้องรอดูนะครับก็คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ